เอาละครับคุณผู้ชมครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม PUBG แล้วตอนนี้กูก็อยู่กับเกม PUBG นะครับเหมือนกูจะพูด PUBG สองรอบทำไม
ไม่เชื่อ
<laughs> เนี่ยวันนี้เราอยู่กับน้องแบ็คนะครับเอ่อก็วันนี้เรามี challenge เว้ยคือกูอ่ะ
จะเล่นแบบไหน
เคยทำ challenge นี้มาแล้วเว้ยคือแบบโดดลงไปแล้วแบบหยิบปืนไหนได้ก็ใช้ปืนนั้นทั้งเกมเว้ยคือแบบ
อ่า อ่า
ปืนเดียวด้วยนะ
ปืนเดียวอ่ะ
ใช่ปืนเดียว
อ๋อ
ปืนเดียวเท่านั้นเดี๋ยวเราจะไปลงตรงนี้เว้ยเป็นปืนแรกนะที่หยิบได้นะ
ปืนแต่ถ้าหยิบได้พกกูก็ต้องใช้พกทั้งเกมเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่
ใช่ใช่
<laughs> ถ้ามึงหยิบได้พกมึงก็ต้องใช้ปืนพกทั้งเกมเลยเว้ย
ไอ้สัตว์เดี๋ยวเดี๋ยวกูหาเก็บปืนพวกแบบ เอส เอ็ม จี แล้วกันนะเฮีย
เออ มึงต้อง มึงต้องเลือกให้ดี มึงต้องเลือกให้ดีแบบ หยิบปืนไหนมาคือมึงต้องใช้ปืนนั้นนะ
อืม
อืม
ไม่ถ้าเกิดกูไม่หยิบกูก็จะไม่สามารถใช้ปืนได้จนกว่ากูจะเจอปืนที่กูจะใช้ใช่ไหม
ใช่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  <laughs> เป็น
เออ
challenge ไงนี่นี่นี่บ้านหลังนี้เลย
แต่
บ้านหลังนี้น่าจะมีแบบปืนดีๆให้เรา
เดี๋ยวเดี๋ยวกูกูหาสกาแล้วกันนะเฮียสกากู
เออ
skin สวยไม่ใช่เลยหรอก
เออ เฮ้ยเดี๋ยวกูจะ ห้ามโกงนะห้ามโกงนะ challenge นี้ห้ามโกง
ไม่โกง กูเคยโกงมึงที่ไหนเล่นเกมกับมึงมาไอ้ปอนไม่เคยมีคำว่าโกงเนี่ยหมด
<laughs> มึงพูดคำนี้กูไม่ค่อยจะมั่นใจโอ้โอ้โอ้มีคนลงรูนเยอะเลย อีเปิดมาฮัลโหลอืมยังไม่เจอครับ
เฮ้ย
ยังไม่เจอ
ยัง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 ไอ้
<laughs> ยังไม่เจอ
ไอ้สัตว์ได้เหี้ยอะไรเนี่ยกูได้แล้วเพื่อน
<laughs> มึงได้อะไรโอ้
เอ้ย
โอ้โอ้ โอ้ นั่นนี่ ไม่นะ
แม่ง
ไหนไหนมาดูดิ
กูได้ปืนเหี้ยนี่
ไหนมาดูดิไอ้เหี้ย
กูได้ปืนเหี้ยนี่
แต่ละคนได้เป็นอะไรกัน ไหนวะ
กูได้ปืนเหี้ยนี่
ไหนวะ โอ้โอ้โอ้
ไอ้เหี้ยเนี่ย
มึงรู้ไหมกูได้ปืนอะไร มึงดู
เออได้เป็นอะไรวะ
มึงดูสภาพกูได้ลูกซอง กูได้
ไอ้บอลไอ้เหี้ย
ไอ้เย้ ย เดี๋ยวเราต้องแสดงให้คนดูได้เห็นไว้ว่าจริงๆแล้วฝีมือของเราสองคนนี่คือแบบโคตรโหด
เดอะเบส
ใช่ the best มาก
บอกบอกให้เขารู้บอกให้เขารู้
ใช่บอกให้เขารู้ เออ
กู ให้มึงสองร้อยขอสิทธิ์เปลี่ยนปืนได้ไหม
ไอ้ไม่ ไม่เอา เนี่ยไป
ไอ้เหี้ย
ก็ มีคนลงรูนเต็มเลย
กูเล่นไม่เป็น
นี่ไงมึงมึงใช้ปืนระยะไกลใช่ไหมกูใช้ระยะใกล้ไง
เออ
เออ
เออการ crossover นี่มัน
โอ้โอ้โอ้ปืนกูมีอะไรให้แต่งนี่
มัน
<laughs> มีที่เก็บเสียงกับแม็ก
ปืน ปืนไม่มีอะไรแตกไอ้เหี้ย
เฮ้ยในบ้านมีในบ้านมี
ปืนกูไม่มี skin
ในบ้านมีครับ กูได้ยินเสียง
มันปีนยังไงวะอ๋อทำสกินปีนอย่างงี้
โอ้ข้างนอกข้างนอก บอทบอทบอท เฮ้ยคนว้าไอ้ก๊อฟ
เออ
ไอ้ก๊อฟ
เออ
มันอยู่ตรงนี้
บอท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 
ไอ้ก๊อฟมันอยู่ตรงนี้เฮ้ย
บอทบอท เออ ไหนบอทมึงไอ้สัส
เอ้ยมันจบเร็วมากเลยนะเว้ย จบเร็วมากเลย
จบเร็วเกินไป
โอเคครับ เมื่อกี้อาจจะแบบว่าเราโดดผิดที่ไงเออรอบนี้เราจะไปแบบที่ที่คิดว่าลงแล้วได้แน่นอน
เออได้ปืนได้ค่า
นะ ลงแคมไหม
เดี๋ยวแล้วบุกกูเมื่อกี้หายไปไหนแล้วไอ้สัส
<laughs> เฮ้ยเรา safe safe ลงมือนี่ดีกว่า กระต๊อบน้อย
เออกระต๊อบน้อยขอให้นั่งเล่น
เออกระต๊อบน้อยไง ไปเลย
เออ safe มากเลย
safe safe ไงคือแบบ
safe จังเลยเพื่อน
เอางี้คนละหลังเลยดีกว่ามึงหลังไหนหลังซ้ายหลังขวา
เออกูหลังดอกพอดีช่วงนี้ออกกำลังกายเยอะไปหน่อย
หลังหลัง ต้องทายาหน่อยนะซีมา
เออเออ ที่มาเอาไปทาหลังดอกบ้านไหนเขาทำกันเลยบ้า
<laughs> เอาเอ๊ะมึงหลังไหนกูละ
กูหลัง กูหลังขวาเออหลังซ้ายก็ได้เหี้ยไหนๆก็ลงมาแล้ว
ไหนว่าซ้ายขวา มันมีหลังเล็กหลังใหญ่อะหลังไหน
เออหลังที่กูลงมาเนี่ยกูหลังเนี่ยข้างหน้ากูเนี่ย
เออ กูเอาหลังนี้แล้วกันนะเปิดมาแบบเหมือนเปิดของขวัญนะไอ้เหี้ยตอนนี้อะเจอ
ไอ้ไอ้มียังไม่มียังไม่มี
เฮ้ย ได้ลูกกระสุนโอ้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 
โอ้โอ้โอ้ยังไม่มียังไม่เจอยังไม่เจอเฮีย
อืม
ไอ้กูเจอกูหลีกกูหลีกกูหลีกได้กูหลีกได้ กูหลีกได้กูหลีกได้
ลีก เฮ้ยกูลืมไปว่า ปืนที่เรา ปืนที่เรา ปืนที่เราแบบเก็บเท่านั้นแต่กูคิดว่าปืนที่เราเห็นตั้งแต่แรกเอาคนตั้งกดลืมกดเองเออ
อ้าวรอ
คนตั้งกดเองลืมกดเหรอ
ไม่เป็นไรเพื่อนกู
ไม่เป็นไรไหม
ได้ปืน ยี่เฮียมาแล้วปืนหนึ่ง
เราอาจจะได้เริ่ม เราอาจจะได้เริ่มเริ่มตาใหม่นะ คิดว่าไง
ไปตาย
<laughs> ในเร็วๆนี้มาดูมาดูก่อนอะมาดูก่อนว่าแต่ละคนได้ปืนอะไร
แล้วถ้าปืนที่กูเก็บตอนแรกกูก็ได้คิวบิกอะไอ้เหี้ย ก็เห็นน่ะกูไปเก็บมาเนี่ย
ไหนไหน
เนี่ย
ไหนปืนไหน ไหนวะโอ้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 ปืนดีปืนดีมึงดูกู
นี่ไง เหี้ยอะไรเนี่ย ไอ้เหี้ยอะไรของมึงมึงตั้งใจไว้แหละไอ้สัตว์
<laughs> มึง <laughs> กูไม่ได้ตั้งใจกูแบบเดินเข้าไปแล้วแบบหันขวาแป๊บกูเจอเลย
ไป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 อะไรก็อะไร
ไป ไปแคมป์ไปแคมป์
แล้ว
ไปแคมป์ไปแคมป์
แกมปิ้งกูหากระสุนก่อนโอเคมีกระสุนอยู่
คิมแป้ง มึงต้องเป็นแบบด่านหน้าเว้ยมึงจะอยู่แบบข้างหลังไง
อ่า
support
เพราะว่ากูกู
แค่ support
กูปืนกลไง กูแทนไปแล้ว
เออ เอ้ยเอ้ยรอบนี้เราอาจจะได้ไปไกลนะก็ไม่ธรรมดา
เออ เราเราต้องแบบไปไกลๆเราต้องไปแบบจนกว่าจะถึงครับอันดับหนึ่ง
แล้วก็กลายเป็นกล่อง
ใช่ไอ้สัตว์เป็นแชมป์ดิจะไปกล่องที่อะไร
<laughs> เอา แล้วเราลงแคมเหรอไม่ต้องลงหรอกมั้งหาคนยิงเลยจุดนี้
เฮ้ยมาดิเนี่ยกูพาขับมอไซค์ไปยิงเลยกูเจอมอไซค์แล้วเนี่ย
โอ้โอ้โอ้มอไซค์กูไม่ค่อยไว้ใจมอไซค์คันนี้ป่ะ
ไอ้ยมึงไม่รู้จักรุ่นนี้เฮียแก๊สฟูดแถวบ้านกูใช้เยอะไอสัตว์เวป้าเนี่ย
โอ้มึงดูปืนกูไม่มีอะไรให้แต่งเลย
มึงจะแต่งทำไมแล้วเราไม่ต้องเก็บของเฮียเราเน้นหาคนฆ่า
คือแบบ โอ้เน้นทำแต้มนะทำแต้มทำคิว <laughs> ท้าทายอำนาจมืด
<laughs> จะพูดมาส่งครับ
มึงว่าไหมแค่เราแบบคิวได้สักหนึ่งหนึ่งคนแล้วก็แบบกำไรแล้วหราวโอ้รถก็เปลี่ยน
โอ้แล้ว
เปลี่ยนเลย
เดิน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 
อืม ขอยิงยางเลยเด้ เออ
เออ
ไป เราต้องแบบกำไรนี้
เออ เออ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 ไอ้สัตว์ไปเออ
เออ เออ
เออ
เออมึง มึงไม่ควรเกิดมาขับรถเลย <laughs> มึง มึงไม่ควรเกิดมาขับรถ กูคิดว่าข้างหน้านี้ต้องมีอย่างน้อยก็ ยิงบอทก็ถือว่ากำไรแล้วหลาวก็เชื่อกูดิ
โอ้โห ไม่ก็เอ้ยมีคนฟาร์มไปแล้วแถวเนี้ย
เออว่ะหรือว่ามันไปไพนาดกันไหมหมู่บ้านคนน้ำไง
กูไม่รู้กูเก็บกระสุนกันไอ้เหี้ย
มึงทำไมอ่ะ กูเห็นปืนหายไปอ๋ออ๋ออ๋อนึกว่าเก็บปืนมาด้วย
เก็บกระสุนไอ้สัตว์มันขึ้นมากับปืนเนี่ยกูทำยังไง
<laughs> คนขี้โกงเหรอ
กูไม่เคยโกงมึงหรอกนะไอ้ปอน
มาก๊อฟ โอ้โอ้ เหมือนมีคนข้างหน้าก๊อฟ
ไหนวะ
ใช่ใช่คนไม่ใช่บั๊ก คนแน่หรอโอ้แล้วกูจะยิงยังไงนี่
เล็งดิ
<laughs> มันไม่มีศูนย์เล็งให้กูเลย
ไอ้มึงแก
ก๊อฟมา กูสเกลแล้วกูสเกลแล้วไปเลย
เฮ้ยบ้านนี้กูเซียนบ้านนี้กูเซียนแต่ตรงนี้กูเซียน
เอาไปเลย เซียนแบบจังหนับ
ไอ้กูกูเล่นในแบบในในคอมหยบในคอมบ่อยในคอมบ่อยนี่ไง
เออเฮ้ยโอ้โอ้กูได้ยินเสียงคน
สองคนสองคนสองคน
ยิงเลย มันอยู่ใน
Attack the mark.
มันอยู่ในบ้านมันอยู่ในบ้าน
เดินออกมาข้างหลังแล้วไอ้เหี้ย
บอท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 เอ้ยกูเห็น
คนจริงคนจริงไม่ใช่บอท
เฮ้ยโอ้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 กอโม
เออ สวยสวยสวย
นอกเออ ดูดู
เออ
โอ้
โอ้โหยันแน่นักกีฬาอีสปอร์ต้
โอ ย โอ้ย
จังหน้า
มิดไทยแลนด์ต้องการตัวกูแล้วอย่างนี้นี่
เขาเรียก เอ็ม ไอ ที เอช ไอสัตว์
โอ้ เออ นี่ชื่อย่อเรียกเต็มเต็มไม่ได้
เออพี่ เออ
เอออีกตัวหนึ่งไปไหนอะ
ไม่รู้อ่ะ
อีกตัวหนึ่งไปไหน
กูได้คูณสี่
โอ้คานเข้าบ้านเหรอโอ้ไม่ธรรมดาคนนี้มันคงจะเจ็บใจน่าดูไว้ที่แบบโดนปืนแก๊ปยิง
มันเหลืออีกตัวหนึ่งอ่ะมันวิ่งมาสองตัวกูจำได้เว้ย
ก็ตายไปแล้ว
ไม่มันมีสองตัวนะ
เจอหายไปแล้ว ใช่ใช่แล้วก็ตายไปแล้วเว้ยกูไม่รู้ว่ามันคานไปไหน โอ้เป็นไงคุณผู้ชมนี่คือฝีมือที่แท้จริงของพวกเราเนี่ย ของผมคนเดียวเนี่ยของไอ้ก๊อฟยังไม่มีเนี่ย
ของกูกูมันราคาแพงต้องจ่ายตังค์ดู
กับกับยังไม่มี โอ้โอ้ก๊อฟ
ฮะ
เอ้ยแถวนี้มีแถวนี้มี
มีมีอะไรวะ
โอ้โอ้โอ
ถ้าเสียงปืนเมื่อกี้เสียงกูปืน้กูลั่น
สุดยอดไปเลยโหดเกินผู้ชายคนนี้ สามคิวแล้วครับน้องๆ เฮ้ย
กูเจอละ
ในบ้านในบ้าน เฮ้ย เฮ้ย ยิงจากไหน
อยู่ไหนวะ ข้างบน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 
ริมแม่น้ำ ไอ้เฮียนี่บอทบอทฉลาดฉลาดมันไม่ยิงกูเฮ้ยเดี๋ยวกู reload อยู่ไอ้ใจเย็น
มึงอยู่ไหนวะ
โอ้ย โอ้ครับตอนนี้กูสี่คิวแล้วว่ะคิดว่าไงวะโหดเกิน นี่
มึงคิวซีเหรอ
เออคิวซีนี่แค่ปืนแก๊ปแป๊บเกิน
ทำไมมึงคิวซีวะ
นี่แค่ปืนแก๊ปโอ้มึงคิดยังไงกับการเอาปืนแก๊ปไปบุกบูทแคมป์วะ
กูคิดว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดีเว้ยเพราะตอนนี้เราอยู่ที่
<laughs> ไปครับ กูพร้อมพร้อมแล้วไปบูทแคมป์โอ้เข้าวงพอดี
ไอ้นั่น เราต้องเดินไปเอ้ยกูเจอรถด้วยเฮีย
เราอยู่ในวงรถไม่ต้องใช้ ปืนแก๊ปก็พอแล้ว
เฮีย ยี่
จีสัส
รถเนี่ยนั่งรถไปกัน รถ
ไหนวะ
เนี่ยรถกูยัง
เราจะไปที่บูธเออ
เนี่ย รถ
เออ <laughs> คันนี้เอา
รถ รถไงรถ
เออเอาไปให้พ่อมึงขับไอ้เหี้ย ไป
ไอ้เหี้ยมึงอย่าบูลลี่บีเอ็มดิวะไอ้สัส
<laughs> บี เอ็ม กูว่ามันบี้มากกว่าคันนี้นะไม่ใช่ บี เอ็ม
ไอ้เหี้ย
รอบนี้เราลงแบบ อ่าใกล้บูทแคมป์ไหม
อะเดี๋ยวเดี๋ยว
ตรงนี้
แคมแคมเลย
เออจะได้แบบเอาปืนแล้วก็เข้าไปลุยบูทแคมป์นะ รอบนี้ผมผมจำกติกาได้แล้วแล้วผมก็จะแบบพยายามเล็งปืนดีๆนะถ้าไม่แบบมีกรณีฉุกเฉินแบบว่าบอทมาบุกอะไรอย่างงี้เนี่ย แต่บอทผมก็คิดว่าน่าจะใช้แบบกำปั้นต่อยได้
มึงแน่ใจได้ไง
นะ เฮ้ยระดับนี้มึง
มึงไม่เคยเห็น
รู้จักนักรบอียิปต์ไหมล่ะ
คน โดนบอทยิงตายอ่ะ
โอ้โอ้โอ้เหมือนมีใครโดดมาตามเราครับ
ไหนมึงบอกลงบูทแคมป์ไงวะ
ไม่ไม่ลงใกล้ๆแล้วเราค่อยแบบตะล่อมเข้าไปไง
โอ้มึงแม่ง
มึงลงบูทแคมป์ทีเดียวมึงก็ตายดิครับ
มึงไม่ใจอ่ะก่อนไอ้สัส
<laughs> ไม่ไม่เราเราอยากแคมป์ครับแคมป์ให้คนดู
เออถ้าอยากแชมป์มึงต้องเอา
แคมป์ด้วยปืนเดียวที่เรามีอ่ะ
challenge อื่นด้วยไอ้เหี้ย challenge เนี้ยมึงแชมป์เป้าเดียว
เอ้ ย กูต้องเล็งปืนดีๆบ้านนี้มีอะไรให้ผมไหมนะ มี มีแต่กระเป๋าโอ
โอ้โหชิปหายแล้วปอน
้ ปืนแก๊ปปืนแก๊ปแม่ไม่เอาไม่เอาไม่เอาปืนแก๊ป มึงได้อะไรมึงได้อะไร
มึง กูกูได้เอเคตั้งแต่ต้นเกมเลย
โอ้โอ้โอ้ ปืนนี้ดีไหมนะยังหรอกนะเรื่องมากไปก่อนเน็บ
เออ
เรื่องมากก่อน กูอยากได้อะไรที่แบบใช้ได้แบบ ใช้ได้ทั้งแบบระยะไกลระยะกลาง ระยะใกล้ไหนมึงได้อะไรปะ
แล้วก็ระยะไกล กูได้เอเค
มึงได้อะไร โอ้โอ้โหเอเค เอาละครับตอนนี้กูยังไม่มีปืนเลยเดี๋ยวขอเดินดูแถวนี้ก่อนนะ
ตะไนไงมีตะไนกูเห็นตะไนตกอยู่ข้างหน้ากูเมื่อกี้
อืม ไม่ไม่กลัวจะเจอแบบ เอ็ม โฟร์ อะไรอย่างงี้คิดว่าไง
เฮ้ยกูตาที่แล้วกูก็เคยหา
จะได้มี
เอ็ม โฟร์ เหมือนกัน
<laughs> จะได้มีคนแบบ โอ้โอ้มันยิงกันแล้ว
ไม่บอลไม่มึงคิดเองเพื่อน
เฮ้ย เหมือนมีใครมาแถวนี้นะ ระวังตัวให้ดีเฮ้ยทำไมไม่มีแบบปืนดีๆเลยฮะคุณผู้ชม หรือว่า
เอ๊ะมันยิงกันอยู่อีกฝั่งของเสาหนึ่งไอ้ปอน
เราจะไปเอาดาบหน้าวะ กลับจะมึงไปกูยังไม่ได้อะไรเลย
ไอ้มึง มึงไม่เซียน
โอ้โอ้โหได้แล้วครับคุณผู้ชม กลับไป
ได้หรือปะ
กูได้ เอฟ โฟ ในเวลาบวก
เอ็มโฟ
เออ
อยู่ข้างหน้า
สวยไปเลย รอบนี้แหละ
ไปเลย
เดี๋ยวไปหยองปลากระป๋องสองก้อน
ไปเลยเราจะ
รอบนี้แหละ
เออ เอ็ม โฟ กับ เอ เค มาอยู่ด้วยกัน
คือแบบ
ดีดกับดีด
คือแบบถ้าเราไม่ได้โอ้โอ้ข้างหน้าหรือเปล่า
คนพ่อคนแม่ดีดเลยครับ
ไม่ใช่ฮะ แถวนี้แหละครับแถวนี้แหละ
ไม่เลยไม่เลย
เตรียมตัวแบบสเปรย์แบบโหดๆ เฮ้ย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  นี่เหมือนจะเป็นบอทนะ
ไม่บอดไม่บอดไม่บอดอยู่บนเขาบนเขาบนเขา
ไหนไหนไหนเฮ้ยภายนานมีตัวหนึ่ง
เขา
โอ้ โอ้กูเจอแล้วกูเจอแล้ว แตก
ได้ยินใกล้ได้ยินใกล้ใกล้
โอ้โห กูอยากจะบอกว่ากระสุนกูเหลือสามสิบเมตร
สวย
เหลือก็สามสิบเมตรนะฮะแตกเหรอ
สวย
ไม่เห็นมีชื่อขึ้นเลย
แตกแตก
ข้างหน้านี่ข้างหน้ากูนี่เฮ้ย
โอ้เม็ดเดียวเท่านั้นนะกู
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บเอ้ยกระสุนเหลือสิบห้าเมตรไอ้ก๊อฟ ต้องชาร์จต้อง
กูเล็งอยู่กูเล็งอยู่
ต้องชาร์จให้ต้องชาร์จเข้าไปใกล้กว่านี้ กลับมา
ดีไปดิกูเล็งอยู่
ต้องสองคนสองกระบอก แยกซ้ายแยกขวาหนึ่งสองสามไปเลย มาแล้วมาแล้ว
มันมาหากูได้ไงวะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอ
ปอนปอนหลัง
้
ปอนปอนหลังเพื่อน
กูไม่เหลืออะไรเลย
หลังเพื่อน
เฮ้ยกูรู้อยู่ว่ามึงน็อกเดี๋ยวมึงหลบไว้โอ้โหลงโจ่งสินะ
หลัง ปอนหลังหลัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ปอนหลังเพื่อน ปอนหลัง
อืม อืม
ปอนหลังเพื่อน
เฮ้ยกูยิงไปได้
เออ เป็นเพราะมึง
เราเราเลิกเล่น
เป็นเพราะมึงเลย
เราเลิกเล่นด่านเซนอกไหม
ไอ้เหี้ย challenge เหี้ยนี่เล่นด่านไหนมันก็ไม่ได้ต่างกันเลย